ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ RevForge ช่องที่เรานำเสนอข้อมูลล่าสุดและเชิงลึกที่สุดในโลกยานยนต์ หากคุณเป็นคนที่หลงใหลในรถยนต์ SUV และปิกอัพและอยากอัปเดตข้อมูลที่สดใหม่อยู่เสมอ ที่นี่คือที่ที่เหมาะกับคุณอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และรอชมคอนเทนต์ที่น่าตื่นเต้นเพิ่มเติมจากเรา วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกหนึ่งในรถ SUV ที่ถูกจับตามองมากที่สุดของปี 2026 นั่นก็คือ Isuzu MU-X รุ่นใหม่รถคันนี้ผสมผสานทั้งความแกร่งการใช้งานที่หลากหลาย และความทันสมัยทำให้มันเป็นคู่แข่งที่น่าจับตามองในตลาด SUV ที่ดูเดือดมาดูกันว่ามีอะไรใหม่บ้างใน MU-X รุ่นนี้ Isuzu MU-X สร้างชื่อเสียงมาโดยตลอดในฐานะ SUV ที่ทนทานเชื่อถือได้และเหมาะสำหรับครอบครัวจุดเด่นคือการใช้โครงสร้างแชสซีแบบขั้นบันไดจาก Isuzu D-Max ซึ่งมอบทั้งความแข็งแรงและสมรรถนะในการลุยทุกเส้นทาง สำหรับรุ่นปี 2026 Isuzu ได้ยกระดับจุดแข็งเหล่านี้ขึ้นไปอีกขั้น พร้อมเพิ่มดีไซน์ใหม่เทคโนโลยีล้ำสมัยและความสะดวกสบายทำให้มันไม่ใช่แค่รถอเนกประสงค์สำหรับลุยงานหรือทางวิบาก แต่ยังเป็นรถที่ตอบโจทย์ชีวิตประจำวันของครอบครัวเมืองได้อย่างดี ในแง่การออกแบบภายนอก MU-X รุ่นใหม่ถือว่าเปลี่ยนโฉมชัดเจน Isuzu พัฒนาภาพลักษณ์ให้เข้ากับสไตล์ SUV สมัยใหม่โดยยังคง DNA ความแกร่งไว้ครบถ้วนด้านหน้ามีกริลขนาดใหญ่ทรงพลัง ตกแต่งด้วยโครเมียมพร้อมไฟหน้าเลดทรงเพรียวที่ให้ความดุดันเส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้โค้งมนและโฉบเฉี่ยวมากขึ้น ซุ้มล้อมีความแข็งแรงชัดเจนเสริมด้วยล้ออัลลอยใหม่ขนาด 18-20 นิ้วที่ทำให้มันดูโดดเด่นและมั่นใจบนถนน ด้านท้ายก็ปรับใหม่เช่นกันไฟท้ายเลดแบบโอบรอบ และฝาท้ายดีไซน์หรูหราทำให้ภาพรวม MU-X รุ่นนี้พร้อมที่จะปะทะกับคู่แข่งทั้ง Toyota Fortuner และ Ford Everest รวมถึง SUV ระดับพรีเมียมด้วย เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารจะสัมผัสได้ทันทีถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ MU-X รุ่นก่อนเน้นความทนทานแต่รุ่นใหม่นี้ Isuzu ตั้งใจสร้างสมดุลระหว่างความแข็งแรงกับความหรูหรา ภายในตกแต่งด้วยวัสดุนุ่มพิเศษบนแผงคอนโซล แผงประตูและคอนโซลกลางหน้าจอกลางแบบลอยตัวขนาดประมาณ 12 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมาตรวัดดิจิทัลเต็มรูปแบบสามารถปรับแสดงผลได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการนำทางข้อมูลออฟโรดหรือการทำงานของรถ เบาะนั่งออกแบบใหม่เพื่อความสบายมากขึ้น ใช้วัสดุหนังพรีเมียมในรุ่นสูงสุด พร้อมการเก็บเสียงที่ดีกว่าเดิม ตอบโจทย์การใช้งานของครอบครัวอย่างแท้จริง โดยเฉพาะแถว 2 และแถว 3 ที่นั่งสบายขึ้น มีพื้นที่วางขามากขึ้น และสามารถพับปรับเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ ทางด้านเครื่องยนต์ MU-X รุ่นปี 2026 ยังยึดมั่นกับจุดแข็งเดิมคือขุมพลังดีเซลที่ทรงพลังและทนทาน คาดว่าจะมีเครื่องยนต์ดีเซล 3.0 ลิตรเทอร์โบให้กำลังราว 190 แรงม้าแรงบิด 450 นิวตันเมตร พร้อมชื่อเสียงด้านการลากจูงและความทนทาน อีกทางเลือกคือเครื่องยนต์ดีเซล 1.9 ลิตรสำหรับผู้ที่เน้นความประหยัดคาดว่าจะจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด หรืออาจมีเกียร์ใหม่ 8 สปีด เพื่อความนุ่มนวลและประหยัดน้ำมันมากขึ้น รุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อจะมาพร้อมโหมดการขับขี่ปรับตามสภาพถนน รองรับการลุยทั้งในเมืองและนอกเมือง อีกจุดเด่นที่ก้าวล้ำไปมากคือระบบความปลอดภัยและช่วยขับขี่ MU-X รุ่นใหม่นี้มาพร้อมเทคโนโลยีครบชุด เช่น Adaptive Cruise Control ระบบเตือนและช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบเบรกอัตโนมัติ Blind Spot Monitoring และกล้องรอบคัน 360 องศาที่ช่วยให้การขับ SUV คันใหญ่เป็นเรื่องง่ายยิ่งขึ้น เสริมด้วยโครงสร้างที่แข็งแรงทำให้ผู้ขับและครอบครัวมั่นใจได้มากกว่าเดิม ในเรื่องเทคโนโลยีภายใน Isuzu ก็จัดเต็มตามความต้องการของคนยุคใหม่ เช่นแท่นชาร์จไร้สายพอร์ต USB-C หลายตำแหน่งระบบอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ OTA และไฟ ambient สร้างบรรยากาศหรูหราบางรุ่นอาจมาพร้อมเครื่องเสียงพรีเมียมจาก Kenwood หรือ Bose รวมถึงโหมดการขับขี่ที่ปรับได้ตามสไตล์ แม้ยังใช้เครื่องยนต์ดีเซลเป็นหลัก แต่ Isuzu ก็กำลังพัฒนาระบบ Mild Hybrid เพื่อช่วยลดการปล่อยมลพิษและประหยัดน้ำมันมากขึ้น แม้จะยังไม่ยืนยันว่าจะเปิดตัวพร้อมกันหรือทยอยอัปเดตทีหลัง แต่ก็บ่งบอกถึงความตั้งใจในการปรับตัวสู่ยุครถยนต์ไฟฟ้า ในแง่การขับขี่แชสซีแบบขั้นบันไดถูก